ริงเขาทำหลายอาชีพมากเลยนะเป็นทั้งนักมวย นักร้องก็เป็น โอเคฮะเดี๋ยวเราไปพบเขาเลยครับพี่มิตรสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่ผมไม่ได้เจอนานสบายดีนะพี่สบายดี
ครับน้องบอ สบายดีครับสวัส้ดีแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับ
โอ ย ครับ ผมไม่ได้เจอนานเลยพี่เพราะว่าล่าสุดก็ผมเอาเขาเรียกว่า ให้พี่มิตรมาเล่น MV ให้ เองสำหรับแฟนคลับที่ดูนะของบอสธินพงศ์นะครับไม่คิดว่าพี่เขาจะเจอเรื่องหลอนๆ พี่เจอเรื่องหลอนๆเลยเหรอพี่
เจอครับคือก่อนอื่นคือตั้งแต่เมื่อก่อนใช่ไหม
อ่าอ่า
สมัยก่อนคือก่อนที่ผมจะมาทำเพลงอ่ะคือเราเป็นนักมวยมาก่อน
ครับ ครับ
แน่นอนว่านักมวยเนี่ย
อืม
ก่อนจะเก่งก่อนจะมานี่มันต้องไต่ลำดับทีละขั้นอ่ะ
ครับ
จากแบบ มวยต่างจังหวัด
อ่าอ่าอ่า
ภูธรอย่างเงี้ยเราเดินทางไปต่อยต่างจังหวัดเรื่องเนี้ย
ครับอืม
มันเกิดขึ้นที่ประจวบ
ประจวบจังหวัดประ
จังหวัดประจวบ ผมไม่บอกอำเภอไม่ขอบอกสถานที่แล้วกันเดี๋ยวจะไอ้นี่กันไปกว่านี้
ครับ อ่าอ่า
มันมีโปรโมเตอร์ต่างจังหวัดเขาจ้างเราไปตอนนั้นเริ่มมีชื่อในกรุงเทพแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เขาจ้างเราไปต่อยแล้วทีนี้ตามธรรมดาคือประจวบกับกรุงเทพมันเดินทางเราต้องเดินทางก่อนอย่างน้อยๆ1
ครับ
วันแล้ว
อ่าอ่า
เพื่อที่จะชั่งน้ำหนักในวันรุ่งขึ้น
ครับ อืม
แล้วทีนี้ เขาจัดที่นอนไว้
ครับ
เขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทริมทะเลนะ
อ่าอ่า
เราก็ไปเที่ยวทะเลเว้ยเราก็ไม่คิดอะไรมากนะ
ครับ
ไปทีนี้เราก็มีทีมงานติดตามแต่ทีนี้เขาบอกพักห้องละ2 คน
ครับ
ห้องละ2 คน พอหัวหน้าแล้วก็ทีมงานพวกเทรนเนอร์ก็พักปุ๊บปุ๊บแล้วผมกับน้องอีกคนก็พักอยู่ห้องเดียวกัน
ครับ อ่าอ่าอ่า
และประมาณพอเราหลังจากเรากินข้าวกันเสร็จผมก็กินได้ไม่ค่อยเยอะนะผมคือตอนนั้นจะชั่งน้ำหนักตอนเช้าใช่ไหมล่ะของพี่
ครับอืม
ปุ๊บ พอเข้าไปในห้อง ประมาณเราสะดุ้งตื่นมาประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าๆบรรยากาศริมทะเลนึกภาพตามนะมันจะเงียบเงียบเงียบๆแล้วก็มีเสียงคลื่นใช่
ครับ อ่าอ่า อ่าเงียบเงียบเสียงคลื่นเนาะอ่าอ่า
แล้วทีนี้ ข้างนอกเขาก็กินข้าวกันเสร็จเขากินดึกอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้ควบคุมน้ำหนักอย่างเรา
ครับ ครับ
และน้องอีกคนก็เข้ามา น้องไปอาบน้ำ
อืม
แต่เรารู้สึกว่ามีคนนั่งปลายเตียงนานแล้ว
อุ้ย ปลายเตียงที่พี่นอนปะ
ใช่เพราะว่าพี่นอนแล้ว คือปกติพี่นอนพี่จะกราบพระตลอดนะ
ครับ
จะไหว้เจ้าที่แล้วก็บอกกล่าวเขาตลอดว่าลูกหลานมานอนให้ปกปักรักษาให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้มาลบหลู่
ครับ
เรานอนก่อนเราพักก่อนแต่ความรู้สึกพี่คือพี่เปิดทีวีไว้
ครับ อ่าอ่า
เป็นห้องห้องไม่ใหญ่
อืม
พอพี่เปิดทีวีไว้ปุ๊บ มันเหมือนมีคนมานั่งอยู่ปลายเตียงนานแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเราก็นอนเราเหนื่อยเราเพลียจากลดน้ำหนักไง
ครับ
ก็คิดว่าน้อง
อ่าอ่า
แต่สักพักน้องเปิดประตูเข้ามา เราก็ถามมันอ่ะ เป็นภาษาอีสานนะคนอีสานด้วยกันก็ถาม
อ่าภาษาอีสานอ่า
มึงมนเขามาแต่โดนละตี้คือมึงไม่ใช่มึงเข้ามาตั้งนานแล้วเหรอ
อ่า อ่าอ่า
อ่ะน้องบอกว่าเปล่าน้องเพิ่งเข้ามา เราก็
อุ้ย
ตึบๆในใจละอ่ะ แล้วใครวะที่นั่งปลายเตียง
เออ
สักพักน้องไปอาบน้ำน้องไปอาบน้ำแล้วก็เราก็นอนนอนพอเราพลิกตัวกลับมาอีกมันสลัวสลัว
ครับ
ทีนี้เห็นเลย
เห็นแบบจะๆเลยเหรอพี่
เป็นคนเลยครับแบบเห็นจากด้านหลังอะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีครีม
อุ้ย ผมเห็นชัด
ใช่ผมลงเลยบ่ามานิดนึงแต่น้องอ่ะคือมันผมสั้น
ครับ
น้องที่นอนกับเรา
อ่าอ่าอ่า
โอ้บอสเอ้ยความรู้สึกตอนนั้นนะ ปกติพี่ไม่ใช่คนกลัว
อ่าอ่า
อ่า ตึ๊บพอลืมตาขึ้นปุ๊บเราก็ขยี้ตา คิดว่าใครมาอำแล้วเปล่าแต่ทีมงานที่เราไปอ่ะมีผู้หญิงสองคนคือ
ครับ ครับ
ลูกหัวหน้าคณะกับแฟนเขา
อ่าอ่าครับ
และเขาก็นอนห้องด้วยกันแต่ผู้หญิงคนนี้มายังไง
ครับ อ่า
ตั้งสติเราก็ สวดมนต์ในใจอ่ะ แล้วเราก็ท่องคาถาในใจเราก็พอศึกษาด้านนี้มา
อ่าครับ
แล้วเราก็บอกเขาว่าลูกแค่มาใส่หลับนอน
อืมอืม
ถ้ามีอะไรจะให้ช่วย เดี๋ยววันรุ่งพรุ่งนี้จะทำบุญให้
อ่า
เราก็หลับตาแล้วก็ลืมตาก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
จริงเหรอพี่
จริง
ไม่คือไม่ไปเลย
จริง <laughs> แล้วแบบ เราก็สงสัยนะน้องมันเอาเด็กเข้ามาแบบเอาผู้หญิงเข้ามาห้องแบบในความคิดเราเป็นคนมึนๆน่ะ
อ่าอ่า โอ้
พี่ก็เลยพลิกตัวเลยอ่ะ ไหนๆมึงไม่ไปกูก็นอนกับมึงตรงนี้แหละ
อ่าเออ
แล้วพี่ก็พลิกเสร็จปุ๊บก็ความรู้สึกคือถ้ามีคนลุกมันก็จะขยับใช่ไหมล่ะ
โอ้ อ่าครับครับ
ก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเราก็นอน นอนพอน้องมันออกมาจากห้องน้ำคือเราหลับไปแล้วน้องอาบน้ำเสร็จไม่รู้มันทำอะไรประมาณ เกือบตีหนึ่งอะน้องมานอนลง
ครับ
ลืมตาขึ้นไม่มี
อ่า
แล้วเราก็นอนนอนไปเสร็จปุ๊บประมาณตีสี่ ประมาณตีสี่เหมือนยืนอยู่ตรงมุมห้องน้ำ
โอเค
ผู้หญิงคนเดิมอ่ะยืนอยู่
อันนี้ยืนคือยืนท่าไหนพี่ยืนหันหน้ามองพี่
อันนี้ไม่ได้หลอนนะเพราะพี่ไม่ใช่คนดื่มหรือว่าอะไร
อ่าอ่า คือ
ไม่ใช่ลดน้ำหนักจนเบลอ
คือยืนยังไงพี่ยืนมองพี่หรือว่ายืนหันหลังให้อย่างเงี้ย
ยืนมองเข้าไปในห้องน้ำ
อ๋อยืนมองเข้าไปครับ
แต่มันเป็นประตูห้องน้ำอยู่นี้เขายืนอยู่ตรงขอบเลย
ครับ อ่าขอบประตูอ่าอ่าอ่า
นึกภาพตาม แล้วเราก็หันมาดูน้องน้องยังอยู่ พี่เขาคุมโปงพี่เขานอน ความรู้สึกตอนนั้นถ้าใครมาแตะคือกูต่อยแน่
อ่าอ่า
กูนอน
ฮ่า
คือตอนเช้าอ่ะ น้ำหนัก เกินอยู่จุดสามอ่ะคิดว่าลดไม่ลงลดไม่ลงพอคนเราไม่ได้นอนทีนี้มันลงไปเอง
ครับ อ่า
แล้วพอตื่นมาประมาณตี 5จะไปชั่งน้ำหนักอ่ะไม่เห็นพอชั่งน้ำหนักทำอะไรเสร็จก็เลยพระบิณฑบาตผมก็เลยแวะใส่บาตรให้เขาอุทิศส่วนกุศล
อ่า
ว่าคืนนี้ไม่ต้องมาแล้วนะใส่บาตรให้แล้ว
อ่า โอ้
แล้วคืนต่อมาเราก็นอนห้องเดิม ไม่เจอนะทีเนี้ยขนาดออกมามาดื่มมาอะไรกับเพื่อนเข้าไปขนาดเมาอ่ะเข้าไปแบบตึงๆไม่ถึงขั้นเมาหรอก
อ่าอ่า
แต่ไม่เจอแต่คืนแรกที่ไปอ่ะคือเหมือนไอ้นี่เลยแล้วทีนี้หลังจากนั้น พอกลับมาถึงกรุงเทพ พี่คนที่เขาจองห้องให้
ครับ
คือคนจัดอ่ะเขาโทรมาถามบอกว่าฟ้าเพชรเราเป็นนักมวยเราชื่อฟ้าเพชรนะ
อ่าครับ
ฟ้าเพชรกับไอ้น้องน่ะเจออะไรเปล่าห้องนั้นน่ะเขาบอก
อ่าอ่า แล้วพี่บอกว่าไงฮะ
คือห้องนั้นน่ะ คือผู้หญิงโดนเอาเข้าไปพากันเข้าไปคือเมา
ครับ
แล้วก็โดน ไอ้นี่ที่นั่นที่ประจวบ
อ่าอ่า
เออแล้วก็ตายในห้องนั้น
โอ้ย
เออ แต่เขาไม่ได้สั่งปิดเขาก็พระมาสวดไม่ได้แต่คนส่วนมากถ้ามาแล้วจะเจอเขาบอก คือห้องตรงนั้นมันเป็นห้องที่ว่าง ห้องมีประมาณ10 กว่าห้องแต่วันนั้นเป็นงานเทศกาลงาน รำลึกโขนกิ่งเพชร
อ่าอ่าอ่า
เป็นอดีตแชมป์โลกคนแรกของประเทศไทยเขาจัดที่ประจวบ
ครับ ครับครับอืม
และโรงแรมมันเต็มมันเป็นงานใหญ่เลยแล้วทีนี้ พอห้องนั้นเป็นห้องเศษเราก็เลยนอนห้องนั้นดีกว่าเพราะว่าให้นักมวยพักผ่อน
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยเจอแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปที่ประจวบอีกเลย
ครับ
ก็ครั้งนั้นแหละ
โอ้โห จริงๆคือถ้าผม ถ้าเห็นมานั่งขนาดนั้นผมวิ่งนะพี่ผมไม่อยู่นะ
เราไปไหนไม่ได้แล้วคือ
คือตอนความรู้สึกตอนนั้นคือ ลุกก็ไม่ได้ขาทุกอย่างมัน
ไม่ ไม่ใช่กลัวหรือว่าอะไรคือลดน้ำหนักก็เพลียอยู่แล้วหิวก็หิวหงุดหงิดก็หงุดหงิดแล้วออกไปจะไปให้เขาเปิดห้องอื่นก็คิดว่า
อ่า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  อ่า
มันก็ไปรบกวนเขาเพราะมันดึกแล้วเราก็เลยบอกไหนไหนในเมื่อมึงไม่ไปก็อยู่กูตรงนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเออ
อ่าอ่า คือนอนด้วยกันเลย โอ้ย
แต่ปรากฏว่าไอ้น้องคนนั้นน่ะไม่รู้เห็นไม่เห็นไอ้น้องที่นอนข้างๆเราอ่ะ
ครับ
มันตื่นก่อนเราแล้วตอนเช้าอ่ะปกติมันจะตื่นสาย ไม่รู้เขาเจอหรือเปล่า
แสดงว่าอาจจะเจอแต่ไม่ได้บอกพี่หรือเปล่า
ใช่แต่เราก็ไม่ได้บอกเหมือนกันคือเรานอนพอกลับมาคุยที่ค่ายแล้วทีนี้หัวหน้าค่ายบอกว่าไอ้มิตร พี่เขาโทรมาถามว่าไอ้นอนห้องสุดท้ายอ่ะห้องนั้นอ่ะเจออะไรเปล่าบอก
อืม
เราคิดในใจโอ้โห หอกไม่น่าจะบอกเราตั้งแต่แรก
<laughs>
เราคิดว่ามันอยู่ห่างไกลคนน่ะ
อ่าอ่าครับ
อ่า ก็ไม่เสียงดังเราต้องการความเป็นส่วนตัวพักผ่อนจะได้มีแรงต่อยตอนเช้า
อ่าอ่า อ่า
แต่ไปเจอมีครั้งนั้นครั้งเดียวและหลังจากนั้นผมก็เลยถ้าไปต่างจังหวัดก็คือต้องขอเลือกโรงแรมขอเลือกที่พัก
อ่า
ไม่ใช่เราเรื่องมาก
คือ คือมันนอนต่างถิ่นมันก็ ไม่รู้นะพี่เราก็ไม่รู้ว่าห้องนั้นคือเคยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีคือแบบเราไปพักเขาไม่ได้บอกเราอะไรก็มีแบบที่เราถามแล้วก็แบบ
ใช่
อันเนี้ยไม่บอกไม่
เราไม่ได้ถามใครไงเพราะเราไปปกติเราไปอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ